เมื่อคุณฟังเสียงนี้แล้ว ขอให้คุณทำใจให้สบายสบาย ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ทำใจให้มีความสุข แล้วสิ่งที่คุณปรารถนาจะเข้ามาหาคุณอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ฉันคือคนสำเร็จ ฉันทำอะไรก็ง่ายๆ สำเร็จทุกอย่าง สิ่งที่ฉันทำล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีเลิศ ฉันเป็นคนที่ทรงพลัง ฉันคือคนที่พิเศษที่มีพลังวิเศษ ฉันคือคนที่สำเร็จแล้ว ฉันเป็นคนที่สร้างชีวิตของฉันเอง ฉันสร้างความสำเร็จ ความมั่งคั่งได้อย่างแน่นอน ฉันทำอะไรก็ง่ายๆ ประสบความสำเร็จแบบสบายๆ โลกของฉันมีแต่ความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง ร่ำรวย ครอบครัวฉันมีแต่คนที่ประสบความสำเร็จ ฉันคือคนที่ทำอะไรก็มีแต่คนช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตลอดเวลา ฉันเป็นคนที่เก่งทุกๆเรื่อง ฉันทำอะไรก็เป็นที่หนึ่งในทุกๆเรื่อง สิ่งที่ฉันทำมันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แล้ว ฉันไม่มีขีดจำกัดในทุกๆเรื่อง ฉันมีความสุขสนุกสนานกับสิ่งที่ฉันทำตลอดเวลา ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ ฉันดึงดูดโชคลาภมหาศาล ฉันสามารถดึงดูดเงินได้อย่างมากมายมั่งคั่งไม่มีประมาณการ ฉันเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลา ฉันดึงดูดความสุขเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายๆ ฉันมีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรง ฉันเป็นคนที่มีความอ่อนวัย หน้าเด็ก ฉันเป็นคนที่มีพรสวรรค์ ฉันเป็นคนที่มีความสามารถมากมาย ฉันเก่งทุกๆด้าน ความเก่งของฉันทำให้คนจ่ายเงินให้ฉันอย่างไม่มีประมาณการ อย่างไม่จำกัด ฉันทำสิ่งที่ฉันรัก และฉันก็ได้ได้เงินมากมายจากสิ่งที่ฉันรัก ฉันสามารถช่วยคนให้มีพลังเช่นฉันได้อย่างมากมาย ไม่มีประมาณการ ฉันสามารถส่งต่อความสุขที่ฉันมีให้คนอื่นได้อย่างมากมาย ฉันทำอะไรก็ง่ายๆ สำเร็จทุกอย่าง สิ่งที่ฉันทำล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีเลิศ ฉันเป็นคนที่ทรงพลัง ฉันคือคนที่พิเศษที่มีพลังวิเศษ ฉันคือคนที่สำเร็จแล้ว ฉันเป็นคนที่สร้างชีวิตของฉันเอง ฉันสร้างความสำเร็จ ความมั่งคั่งได้อย่างแน่นอน ฉันทำอะไรก็ง่ายๆ ประสบความสำเร็จแบบสบายๆ โลกของฉันมีแต่ความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่ง ร่ำรวย ครอบครัวฉันมีแต่คนที่ประสบความสำเร็จ ฉันคือคนที่ทำอะไรก็มีแต่คนช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตลอดเวลา ฉันเป็นคนที่เก่งทุกๆเรื่อง ฉันทำอะไรก็เป็นที่หนึ่งในทุกๆเรื่อง สิ่งที่ฉันทำมันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แล้ว ฉันไม่มีขีดจำกัดในทุกๆเรื่อง ฉันมีความสุขสนุกสนานกับสิ่งที่ฉันทำตลอดเวลา ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ ฉันดึงดูดโชคลาภมหาศาล ฉันสามารถดึงดูดเงินได้อย่างมากมายมั่งคั่งไม่มีประมาณการ ฉันเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลา ฉันดึงดูดความสุขเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายๆ ฉันมีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรง ฉันเป็นคนที่มีความอ่อนวัย หน้าเด็ก ฉันเป็นคนที่มีพรสวรรค์ ฉันเป็นคนที่มีความสามารถมากมาย ฉันเก่งทุกๆด้าน ความเก่งของฉันทำให้คนจ่ายเงินให้ฉันอย่างไม่มีประมาณการ อย่างไม่จำกัด ฉันทำสิ่งที่ฉันรัก และฉันก็ได้ได้เงินมากมายจากสิ่งที่ฉันรัก ฉันสามารถช่วยคนให้มีพลังเช่นฉันได้อย่างมากมาย ไม่มีประมาณการ ฉันสามารถส่งต่อความสุขที่ฉันมีให้คนอื่นได้อย่างมากมาย อย่างไม่มีขีดจำกัด